ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 4 มกราคม 2567 ซึ่งมื้อคืนนี้หลังผลลาวพัฒนาออก แอดว่าจะลงต่อเนื่อง แต่ว่ามันดึกแล้วก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขอลงเช้านี้นะคะ แต่เช้าเลย ตัวเลขแนวทางมื้อคืนนี้ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นาง ให้เด่น 5 กับ 7 ก็เข้าที่ 7 แต่ว่าอยู่ในสูตรจริงๆ แล้ว สูตร 7 กับ 8 มาชนกันสองสูตร สามสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าสูตร 5 สูตร 5 ลาวเข้ามาตลอด พ.ศ. 66 ลาวจะเข้าดีมาตลอด ลาวมาทิ้งทวนตอนปี 67 เนาะค่ะเนาะ 67 เริ่มศักราชแรก เริ่มเดือนแรก เริ่มมื้อแรก อาทิตย์ สัปดาห์แรกนะคะ ลาวก็ทิ้งทวน ลาวคือบหลุดไปเลยนะคะ แต่ว่าสองสูตรที่เหลือนี่ยังมาดีคือเก่า แอดก็เลย เที่ยวนี้หยิบจับสูตรที่มันดีมาใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะ <coughs> หยิบจับสูตรที่มันดีมาใส่ปีใหม่ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง 7 กับ 8 มานำกัน บ่คิดว่า 3 สิมา แอดคิดว่า 4 สิมาเมื่อคืนนี้ ปรากฏว่า 3 มาก็เลยเป็น 73 83 ไปเลยเนาะค่ะเนาะ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทาง สูตรก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะ ตามกันต่อ สำหรับตัวเลขแนวทางเมื่อคืนนี้ สำนักที่เข้าคือของพ่อพรหม ของเจ๊นางเข้าตัวรูด ของพ่อพรหมเข้าตัวเจาะ ของ เดี๋ยวมึงด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์สมยศหลุด ของ FC ขอนแก่น เข้าตัวรูดตัววิ่ง FC ขอนแก่นเข้าตัวรูดตัววิ่ง นี่ค่ะ 73 อันนี้ก็ 38 ของอาจารย์มารวย ของอาจารย์มารวยหลุด ของพ่อพรหมเข้าตรงๆ คือ 73 เนาะค่ะเนาะ ของพ่อพรหมเข้าตรงๆ คือ 73 ของเจ๊นางเลขสามตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู 748 คำว่า 738 แล้ว โอ้ย ได้โตดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้โตด เอา บ่เป็นหยัง ไปต่อ นี่ของเจ๊นางเข้าไปที่ 7 นะคะ เข้าตัวรูดตัววิ่ง 73 ยังบ่หลุด ตัวรูดตัววิ่งยังบ่หลุดนะคะ เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 5 มกราคม 2567 ตัวเลขแนวทางเจ๊นางได้ตัวรูดตัววิ่งคือ 7 กับ 1 นะคะ 7 กับ 1 7 กับ 1 เที่ยวนี้ก็ท่านผู้ชมคะ สูตรที่ 7 กับ 8 สูตร 7 กับ 8 ก็มา 7 กับ 8 คือเก่า แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งที่เที่ยวเมื่อกี้นี่มา 6 กับ 7 เรามา 4 กับ 1 แอดก็เลยดึงเอา 1 กับ 7 มานะคะ เอา เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมเลือกเอาก็ได้ แอดสิมีโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปีนี้จะเน้นของเจ๊นางนำโชคหลายๆ นะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมันเข้ามาตลอด เพียงแต่ว่าแอดบ่ได้เฮ็ด บ่ได้วิเคราะห์โค้งสุดท้ายนะคะ เที่ยวนี้นะคะ สูตรที่ 1 สูตร 1 สูตร 1 มา 7 กับ 8 สูตร 2 กับ 7 กับ 8 อีก สูตร 3 สูตร 3 4 กับ 1 สูตร 3 4 กับ 1 เที่ยวที่แล้ว อันนี้เก่า เอาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเห็นเป็นข้อมูลเนาะค่ะเนาะ สูตร 1 สูตร 1 7 กับ 8 สูตร 2 7 กับ 8 สูตร 3 6 กับ 7 ปรากฏว่าเลขที่มาคือ 7 กับ 8 นะคะ ออก 38 73 เที่ยวนี้ 7 กับ 8 7 กับ 8 4 กับ 1 อ๋อมีอีกสูตรหนึ่งอะท่านผู้ชมค่ะ อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่ง 4 กับ 7อันนี้ 4 กับ 7 7 7มาเบิดเลย อีกสูตรหนึ่ง สูตรที่4เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลในท่านผู้ชมนี่ตัดสินใจเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสูตร4สูตร4นี่ 7 7 กับ 4เอาเลือกเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลือกเอาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ ตัวรูดตัววิ่งเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เมืองนำซื่อๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแอดจะ สรุป โค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึง แอดจะสรุปโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะปีนี้แอดจะเน้นย้ำ เน้น สูตรเจ้าของแล้วก็วิเคราะห์จุดประสงค์คืออยากให้ท่านผู้ชมได้มี โชค อยากให้ท่านผู้ชมได้ ถูกว่าจังซี่ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ ตัวรูดตัววิ่งที่แอดเอาลงให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบซื่อๆอันนี้งวดเก่างวดเมื่อคืนนี่สูตร1 7กับ8สูตร2 7กับ8สูตร3 6กับ7สูตร4 4กับ7ปรากฏว่าเลขที่มา7กับ8เป็น837กับ38เนาะค่ะเนาะสำหรับงวดใหม่นี่อันนี้ใหม่ อันนี้เก่าอันนี้ใหม่ สูตร1 7กับ8สูตร2 7กับ8สูตร3 4กับ1สูตร4 7กับ4เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าแอดดึงมานะคือดึง7กับ1ดึงมานะ7กับ1ตัวที่แอดเน้นคือ71กับ41เนาะค่ะเนาะ71กับ41ตัวบ่รูดก็มีสิทธิ์ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์มากคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวมื้อนี้ยามมื้อแลง ตอนแรกนี่แอดจะวิเคราะห์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านทุกคน ได้นำตัวเลขไปพิจารณาไปเฮ็ดการบ้าน ก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงแอดจะสรุปให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน เฮงๆปังๆสำหรับมื้อนี้วันที่4ไก่ทุกท่านทุกคน ถูก ตั้งแต่ประตูชัยพี่ละไปประตูชัยออกตัวใดบ่รู้แต่ว่าประตูชัยของ อาจารย์สารคามเขาดีดีกับท่านผู้ชมค่ะประตูชัย ประชาชนลาวสันติภาพของเราเขาดีทุกมื้อ เพราะฉะนั้นไผอยากมีโชคมีชัย เล่นตาละบาท 2 บาท พอได้ค่าปลาทู ค่ากับข้าว ค่าให้ลูกไปโรงเรียน กะมาเชิญเข้ามาในกลุ่มของเจ๊นางได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางอยู่ในกลุ่มเพิ่นเข้าดี เพิ่นจะมีตัวเลขแนวทางให้ความน่าจะเป็นให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาทั้งมื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้มีเวลาได้พิจารณาเขาเจ้าก็ได้รับทรัพย์ทั้งมื้อนะคะ เพราะฉะนั้นไผสนใจก็ทักมาได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามารู้จักตัวเลขแนวทาง ให้มารู้จักช่องเจ๊นางนำโชค ให้ได้ช่องเจ๊นางนำโชคได้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ